ศิริกัญญาฉะกสทช.ใส่เกียร์ว่างไม่บังคับใช้มาตรการเยียวยาผลกระทบควบรวม ทรู ดี แท็ก ทำผู้บริโภครับกรรมแพ็กเกจราคาถูกหายสัญญาณห่วยนะครับก็ตามที่เราทราบนะครับข้อมูลข่าวที่วันนี้ True กับ ดี แท็ก เลิกควบรวมกิจการกันซึ่งแน่นอนครับการควบรวมกิจการเนี่ยรู้สึกว่าตอนที่ควบรวมเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งหลายๆคนก็ออกมาบ่นกันถึงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมัน drop ไปสัญญาณหายไปนะครับอะไรหลายๆอย่างซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็ออกมาบ่นแล้วก็ออกมาร้องเรียนกันเยอะอย่างมากมายซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้กสทช.ต้องเป็นคนจัดการแต่ก็ยังเงียบอยู่ซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้คุณศิริกัญญาก็เลยออกมากระตุกทางกสทช.ว่าการที่ควบรวมนะครับ True กับ ดี แท็ก เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า ตอนที่จะควบรวมเนี่ยก็มีการออกมาขานกันเพราะว่าเขาต้องการให้แข่งขันเรื่องของการแข่งขันกันแต่การควบรวมเนี่ยมันจะกลายเป็นการผูกขาดสัญญาณหรือเปล่านะครับสัญญาณหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับพอเริ่มมีการควบรวมเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ช่วงเขากำลังควบรวมเนี่ยอาจจะเรื่องของควบรวมสัญญาณกันอยู่หรือเปล่ายังไม่ได้เสถียรหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วการควบคุมสัญญาณคือต้องการจะบีบกับผู้บริโภคหรือเปล่าแล้วซึ่งแพ็กเกจราคาที่ราคาที่ถูกราคาอะไรพวกนี้มันจะหายไปหรือเปล่าอันนี้คือคือเป็นการตั้งคำถามซึ่งแน่นอนครับต้องติดตามเรื่องนี้เพราะอันนี้ มันก็จะกระทบกับผู้บริโภคโดยตรงซึ่งแน่นอนครับว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในยุคนี้นะครับในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าถึงมือถือค่ายโทรศัพท์ต่างๆเนี่ยวันนี้นะครับโทรศัพท์มือถือหรืออินเทอร์เน็ตหรือค่าบริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของประชาชนเลยนะเป็นความจำเป็นเลยทุกคนแทบจะต้องใช้ไม่มีใครที่จะต้อง ไม่ต้องใช้เลยไม่แตกต่างกับค่าไฟฟ้ากับค่าน้ำมันหรืออะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับถ้ามันผูกขาดเท่ากับว่าคนเหล่านี้ก็จะได้นะครับ ฉกเงินจากกระเป๋าประชาชนออกไปอย่างง่ายๆสบายๆศิริกัญญาฉะกสทช.เนี่ยใส่เกียร์ว่างไม่บังคับใช้มาตรการเยียวยาผลกระทบควบรวม ทรู ดี แท็ก ทำผู้บริโภครับกรรมแพ็กเกจราคาถูกหายสัญญาณห่วยเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกนางสาวศิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลกล่าวถึงกรณีมีรายงานข่าวระบุบอร์ดกสทช.สี่คนเนี่ยส่งบันทึกข้อความนะส่งบันทึกข้อความขอให้มอบหมายสำนักงานกสทช.รวบรวมข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์และผลกระทบต่อผู้บริโภคอันเนื่องมาจากคุณภาพของสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ปัญหาอัตราค่าบริการสูงขึ้นและการเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจการให้บริการโดยอัตโนมัติเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ ศิริกัญญากล่าวว่าเรื่องดังกล่าวชวนให้ประชาชนเกิดความสงสัยว่าบอร์ดกสทช.ออกมาแสดงละครอะไรหรือไม่เรื่องแค่นี้ ควรเป็นอำนาจของบอร์ดอยู่แล้วเหตุใดจึงไม่คุยกันเองในความเป็นในความเป็นจริงการระบุวาระการประชุมบอร์ดกสทช.เป็นอำนาจเต็มของประธานและแม้จะมีการอ้างขอจากกรรมการและอนุกรรมการให้บรรจุวาระเรื่องผลกระทบต่อผู้บริโภคจากการควบรวม แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จจนเป็นเหตุให้เกิดเหตุการณ์นี้ ประเด็นต่อมาคือบอร์ดได้มีมติอนุมัติมาตรการเฉพาะที่กำกับควบคุม และเยียวยาผลกระทบที่เกิดจากการควบรวมไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว หน้าที่ในการบังคับใช้เป็นหน้าที่ของสำนักงานกสที่มีดราม่าการแต่งตั้งเลขาธิการคนใหม่ที่ค้างตึงมาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีเลขา สำนักงานกสทช.ใส่เกียร์ว่างอย่างชัดเจนในการบังคับใช้มาตรการเฉพาะต่างๆหลายมาตรการที่ต้องทำเสร็จตั้งแต่ก่อนควบรวมก็ยังไม่ได้ทำเช่นให้ ทรู และ ดี แท็ก จัดให้มีหน่วยธุรกิจ เพื่อให้บริการโครงข่ายแก่ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ แบบโครงข่ายเสมือนนะครับ วี เอ็ม วี เอ็น โอ หรือมาตรการที่ต้องทำหลังควบรวมภายใน สามสิบ วัน เช่น จ้างที่ปรึกษามาศึกษาโครงสร้างต้นทุนสำหรับการคำนวณราคาตามต้นทุนเฉลี่ยก็ยังไม่ได้จ้าง หรือมาตรการรวมค่าบริการให้ถูกลงไม่ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้สำนักงานจะแจ้งว่า True และ ดี แท็ก ได้ลดค่าบริการลงแล้ว โดยค่าโทรลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าอินเทอร์เน็ตลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่สร้างความฉงนสงสัยแก่ผู้บริโภคว่าไปลดตอนไหน ค้านสายตากรรมการเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือแพ็กเกจราคาถูกหายไป เพราะมีการปรับราคาจนเท่ากันเกือบหมดทุกค่าย คือการควบควบรวมคุณภาพสัญญาณก็เป็นปัญหาตามมาตรการบอกว่า True ดี แท็ก จะต้องคงคุณภาพการให้บริการแต่จากการสำรวจของผู้บริโภคพบคำตอบว่าหลังจากการควบรวมเนี่ยเกิดปัญหาสัญญาณห่วยเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าสำนักงานกสทช.จริงจังคงต้องดำเนินการสอบหาข้อเท็จจริงไปแล้วไม่ใช่รอให้ True ดี แท็ก ออกมาชี้แจง สรุปง่ายๆก็คือหลังจากที่บอร์ดมีมติรับทราบ การควบรวมและเห็นชอบมาตรการคุ้มครองเยียวยาผู้บริโภคมาแล้วเป็นปีแต่เรามีสำนักงานกสทช.ที่ใส่เกียร์ว่างไม่ยอมบังคับใช้มาตรการมีประธานที่รวบอำนาจไว้กับตัวเองและบล็อกวาระที่จะทำให้เกิดสุญญากาศบอร์ดไร้อำนาจในการตรวจสอบปล่อยให้ผู้บริโภครับกรรมหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคเพื่อพรรคก้าวไกลกล่าว ศิริกัญญากล่าวว่าพรรคก้าวไกลได้ยื่นร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพรบแข่งขันทางการค้าปัจจุบันผ่านขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามรัฐธรรมนูญมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด แล้ว เพื่ออุดช่องว่างไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตที่กสทช.ปฏิเสธอำนาจของตัวเองและละเลยการกำกับดูแลควบรวมเช่นในปัจจุบัน โดยในร่างกฎหมายมีการแก้ไขขบวนการสรรหาคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้าหรือบอร์ดกขค ให้ที่มายึดโยงกับประชาชนมากยิ่งขึ้น มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและที่สำคัญคือติดดาบติดอาวุธให้บอร์ดให้บอร์ดนะครับกขคเนี่ยมีอำนาจสั่งแยกธุรกิจเพื่อให้ขบวนการบังคับใช้คำสั่งของกขคได้ ผลจริงและเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือการเป็นการที่คุณศิริกัญญานะครับได้ออกมาตั้งคำถามนะครับแล้วก็ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับในการทำงานของกสทช.ซึ่งแน่นอนครับกสทช.เนี่ยเป็นหน่วยงานที่ต้องควบคุมเรื่องนี้เพราะอย่างที่บอกว่าการที่ควบรวมแล้วมันมีผลกระทบกับประชาชนความเดือดร้อนกับประชาชนอย่าลืมนะครับว่าทุกวันนี้แต่ละคนเนี่ยนะครับใช้โทรศัพท์นะครับแล้วก็ใช้ค่าบริการทางเรื่องของอินเทอร์เน็ตแทนที่จะมีการแข่งขันกันเพื่อให้การบริการที่ดีกับประชาชนและนะครับได้ราคาที่ถูกสำหรับประชาชนเนี่ยประชาชนจะเกิดประโยชน์ผลประโยชน์มากที่สุดแต่ณวันนี้มันกลับไม่กลับกลายเป็นการควบรวมกิจการเนี่ยทำให้การผูกขาดนะครับของเรื่องของสัญญาณหรือเปล่าทำให้ผูกขาดเรื่องของธุรกิจหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนตั้งคำถามและก็เป็นห่วงอย่างมากแต่ที่แน่นอนครับว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาที่มีการควบรวมกันมาเนี่ยนะครับหลายๆคนผู้บริโภคหลายๆคนก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ใช้ค่ายทั้งสองค่ายนี่นะที่แยกกันเนี่ยนะครับสัญญาณก็ดีทุกอย่างก็ดีนะครับแพ็กเกจราคาก็โอเคนะครับสามารถที่จะใช้กันได้อย่างต่อเนื่องแต่พอควบรวมปุ๊บเดี๋ยวนี้แพ็กเกจที่ราคาถูกๆที่เคยใช้เนี่ยหายไปนะครับหายไปที่ที่สำคัญสัญญาณการใช้ของโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อนและก็ตกลงด้อยไปแต่ก่อนนะครับไม่ดีเหมือนก่อนอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากประชาชนมันทำให้เห็นซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้กสช.แทนที่จะรีบจัดการนะครับกับนิ่งเฉยหรือเปล่าและที่สำคัญนะครับอย่างที่บอร์ดว่าวันนี้นะบอร์ดเลขากสทช.เนี่ยก็ยังไม่มีสามารถแต่งตั้งได้มันเกิดอะไรขึ้นหรือไม่มีใครอยากเข้ามาเพราะอะไรครับการที่เข้ามาแล้วต้องมารับภาระตรงนี้รับหน้าที่ตรงนี้ มันหนักหนานะครับเพราะอันนี้มันคือกระทบกับประชาชนโดยตรงและมันเป็นเรื่องของเอกชนด้วยนะครับมันไม่ได้เป็นรัฐของรัฐวิสาหกิจมันเลย ไม่กล้าเข้ามาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ มันส่งผลกระทบกับประชาชนโดยตรงและมันส่งผลกระทบกับนะครับภาระที่เพิ่มมากขึ้นของประชาชนก็คือค่าครองชีพของประชาชนนั่นเองวันนี้ต้องยอมรับว่าเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของการหรือเรื่องของโทรศัพท์เรื่องของการใช้การสื่อสารเนี่ยนะครับมันคือนะครับภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายของประชาชนพอสมควรวันนี้ถ้าเกิดรัฐบาลสามารถควบคุมให้ภาระตรงนี้ลดน้อยลงไปหรืออยู่ในราคาที่เหมาะสมมันก็จะไม่เป็นภาระของประชาชนมากแต่ถ้าปล่อยให้เอกชนมาฮุบและควบรวมและกำหนดได้ทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายแล้วภาระทุกอย่างก็จะตกอยู่ที่ประชาชนเหมือนเดิมประชาชนต้องมาติดตามเรื่องนี้และก็มาช่วยกันเรื่องนี้อย่าให้การควบรวมอะไรก็แล้วแต่แล้วส่งผลในการที่ บังคับให้ประชาชนจะต้องรับกรรมไปเองนะครับรับกรรมไปเองเพราะว่าอะไรครับแทนที่วันนี้แน่นอนครับถ้ามีการแข่งขันคนที่ได้ประโยชน์คือประชาชนแต่ถ้ามีการฮุบกิจการหรือไม่มีการแข่งขันคนที่รับกรรมก็คือประชาชนฝากเอาไว้ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ